สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทาง YouTube ด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาให้ดูลายกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมาพูดถึง เรื่องซิกแพคนะครับกล้ามเนื้อซิกแพคนะครับ ที่ถามกันมาเยอะว่า ซิกแพคนี่เป็นยังไง ทุกคนมีไหมอย่างนั้นอย่างนี้แล้วทำยังไงถึงจะได้กล้ามเนื้อซิกแพคโอเคโอเคเลยวันนี้ พี่แบงค์นะครับพี่แบงค์ในฐานะที่เป็นโค้ชแบงค์พี่แบงค์นี่แหละ ก็จะมาพูดให้ฟังว่า กล้ามเนื้อซิกแพคเนี่ยมันมีทุกคนนะ มันมีทุกคนเลย แต่ว่า body fat ของผู้ชายเราเนี่ยต้องอยู่ประมาณ 12%นะ มันถึงจะเห็นลายกล้ามเนื้อซิกแพคเป็นชั้นๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ อ่ะดู มันจะดังอย่างนี้เลย ดังปัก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 เลยป่ะ มันจะเป็นกล้ามท้อง <laughs> นะครับเพื่อนๆทุกคน แล้วตอนนี้ถ้าเรามีไขมัน body fat เกินไปถึง 22 25 เราก็จะมีท้องที่เป็นส่วนเกินคือเป็นไขมันส่วนเกินนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้ว การออกกำลังกายเนี่ยจำเป็นที่เราจะต้องเล่นกล้ามท้องหรือไม่ นะครับจำเป็นที่เราจะต้องเล่นกล้ามท้องหรือไม่ที่จะทำให้เราได้ซิกแพคก็โอเคครับ การเล่นกล้ามท้องเนี่ยก็โอเคว่ามันบริหารกล้ามท้องอยู่แล้วก็คือท่า crunch นั่นเองนะครับท่า sit up ท่า crunch นั่นแหละ มันบริหารกล้ามท้องอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันไปลดไขมันบางส่วนไม่ได้นะครับ เราก็ลองพิจารณาดู คนอ้วนๆอ่ะคนที่มีพุงอ่ะจะสามารถเล่น sit up หรือว่าเล่นท่า crunch ได้ไหม มันก็จะไม่สามารถเล่นท่า crunch ได้เวลาที่เรายกขาขึ้น มันก็จะมาติดพุงติดท้อง อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ มันก็จะไม่สามารถเล่นได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เรามาพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายที่ คุณหมอเขาแนะนำมาว่าออกกำลังกายที่จะทำให้ลดไขมันดีที่สุด burn ไขมันดีที่สุดวันหนึ่งก็ 70 แคล 80 แคลขึ้นไป มันถึงจะ burn ไขมันแล้วจะทำให้เราเห็นซิกแพคได้ ก็คือการเล่น weight training การเล่น weight training มันเป็นการออกกำลังกายแรงต้านนะครับ แล้วก็ ออกกำลังกายเล่น weight training ประเภทไหนที่จะทำให้เรา burn ไขมันดีที่สุดก็คือกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ แต่ว่ากล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ย มันก็ยัง burn ไขมันไม่ดีเท่า กล้ามเนื้อหลังนะ กล้ามเนื้อสันหลังนี่เป็นกล้ามเนื้อที่โฟกัสยากที่สุด แล้วก็ใช้พลังงานเยอะที่สุดเลยนะครับ กว่าที่เราจะโฟกัสได้มันก็จะ burn ไขมันได้ดีนะครับ ตีซะว่า ถ้ากล้ามเนื้อหน้าอกที่เราเล่นเราก็จะ burn ไขมันได้ประมาณ 60 แคลนะครับ แล้วกล้ามเนื้อหลังก็จะ burn ไขมันได้ประมาณ 70-80 แคลนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วต่อมาก็คือว่า ถ้าอยากจะหุ่น lean แล้วก็ลดไขมันดีที่สุดก็คือการเล่น squat การเล่น squat เนี่ยก็คือว่า กล้ามเนื้อที่ได้กล้ามเนื้อหลักที่ได้ก็คือขานะครับ กล้ามเนื้อขาที่ได้นะครับ แล้ว อีกอย่างหนึ่งมันก็จะใช้ มันก็จะต้องใช้ หน้าท้องด้วยนะครับ หน้าท้องเพื่อ เขาเรียกว่าเพื่อเกร็งหน้าท้องไว้นะครับ แล้วก็ และอีกอย่างหนึ่งมันก็จะต้องใช้แขนเนี่ยใช้แขนยกไว้เป็นแรงต้านนะครับ เนี่ยมันจะทำให้ลำตัวของเราเนี่ย เขาเรียกว่าแกนกลางลำตัวของเราเนี่ยมัน smooth ไงแล้วมันก็ดูทรงสวยแล้วก็ตัวตรงนะครับคนหลังค่อมมันก็จะทำให้หายนะครับแล้วก็มันก็จะ burn ไขมันได้ดีแล้วมันก็จะทำให้ เห็นลายกล้ามเนื้อแล้วก็เห็นซิกแพคได้ถ้าเพื่อนๆลองเล่นดูก็ไปประมาณสัก 2-3 เดือนก็สามารถเห็นซิกแพคได้แล้วมันแล้วแต่บางคนนะครับบางคนว่าเป็นคนอ้วนเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนที่ไม่ค่อยอ้วนมาก โอเคแหละประมาณ 2-3 เดือนก็สามารถเห็นซิกแพคได้ครับ